คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ตามทุนเลยจังสิได้
เตรียมอุปกรณ์ไปทำงานกัน
เอาเด้อ
ดูกระดาน เออเอาปะเนี่ย
เอาเด้อเนาะ
บอก <laughs> มีหอยการคูจะมือได้
เดี๋ยวจะมือได้จะมือจับแขนไว้เด้อทางนี้
แรกนะ
คุณหนู ฟังไหนได้ฟังไหน
นี่จะแปลก
ดึงกันไว้
652เป็นเขา5,000วันนี้ว่าจะ5,000ดอกไปได้ถึง10,000โอ้ยใบไฟใบไฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าก็ได้ ห้าสี่ หาเอี้ยวให้นะ
หาเอียว
เห็น
สี่ห้าหก
อืมใบไฟดอก เดี๋ยวขาดไป
เอาเปิด เรียบร้อย เกี่ยงตับอยู่ก้นเบิดเลย
เห็นไหม
หากับหก
คนสวยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตัวอย่าง
เห็น
อยู่ก้นเบิด อาดเขย่า
เรียบร้อย
คือเขย่าดีเลยเจ๊
เอออย่าไปอย่าไป
ไม่ได้เลย นี่แหละตัวกิน
เขย่าดีเถอะวะ
นี่แหละเนาะ
โอ
อาดทีโท
้ยอุตส่าห์คู่เจ้ามือ
เสียไป6,500เสียไป 6,000
อุตส่าห์คู่เจ้ามือเฮ้
ในให้นี่ก็เบิดไปหมื่นหนึ่งคนเดียวคนหนึ่งหันก็ได้
โอ้เสียอะไรกับหมู
เราลงทุนทีละหมื่น
เขายังบ่ลงราย ทำไมขอแทง แต่ว่าอยากลาย
เออ เสียงงานจังสีมันเป็น โอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
นี่มันมาเด้อ
มาแล้ว
บายไฟแล้ว
เอาอีกนะ หกสอง
ทั้งหมดหกสูงเต็งหก
ทุกคนพอ
แมนหกสูงเต็งหก
อืม
ทั้งหมดเลย
เต็งหามาหกเลยเลย
เอาว่า อยากว่าเต็งหกนะ
คือบ่อยากไปเต็งสอง
ขึ้นกับลงเต็งงคือกัน
เอาไปใส่เต็งสอง
หกสูงเต็งหกเต็ม
นั่น
หกหก
เต็ม
เต็งสองกับหกสอง
สอง
เออถือหกสองทุกใบวะสามใบ
หกสองสามใบ
ห้าสี่
เต็งผิดชีวิตเปลี่ยน
เอาใส่หกสูงมาเลย
นี่ก็เป็นบ่
แม่นหมดนั่นแหละหกสูงหมด
เคยเดินหาใบนะ
หนึ่ง สองสามสี่
ห้าใบจ้ะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 24
ไม่เยอะไม่เยอะ โอ้ เมื่อไปเขา
22 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ
44,000
44,000
จ่ายไปซะก่อน40,000เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจับสี่หนึ่ง
เจ้าสิไปจับให้หยัง
อืม
สองสามสี่
จับซื่อๆ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
อืมสามอีกหมื่นหนึ่ง
30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีก 14
ครบ
30,000แล้ววะ
ของใคร20,000
โอ้ย บางอย่างว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียใจ ใจมาท่านเอาอยู่
หกเจ็ด แปดเก้าสิบ
หกสอง สามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เดี๋ยว 10
15แล้วสอบอีก 15ใบ
สาม สามใบ
โอ้สามใบป่ะ
สามใบที่18
สอบแค่เออ
เอา 18เอา18,000เออ ว้าขอที่ไหนได้ค่าไฟขึ้นแล้วขอที่ไหน เออ เสียงจังสีวะ
เสียงแม่งแง่บ่
เสียงจังสีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
มันน่ากินนมอยู่คนนั้น ถือกระโดดไป
กัด
นี่ไหนนะ โอ้ ตัวนี้ดีกว่า มันก็10,000 อืมโอเค
เอาสี่ห้าหกมา ต่ออะไรนะ
15ว่ะ
บ่รู้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้า
ติง
10,000
ยังมันนึงก็จะหน่อยอะ กากเด้อ เอาเปิด
เอา เต็งสี่วะ สี่ห้าหก
กักสี่ห้า
มีวะ
ยัง
เต็งสี่บ่มีตัวนี้
เดี๋ยวสี่หาบ่ สี่บ่มีสี่บ่มีนี่ปึกนี่
10,000
หนึ่ง
หาสองค่ะ
สองสามสี่ห้าหก
อ้าเต็มจะหมื่น
เต็งสี่ 30,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ตาย กายสิเต็มผู้เดียวเลยดิ
เอา เอาเดี๋ยวค่อยตีขึ้นให้ตัวนี้กินไปเจ๊ กินไป
เรียบร้อย
โอ้ยว่ามันสี่ห้าหก
สี่ห้าหกหมื่น12,000หรือ 13,000
หมื่นสาม
13,000
13,000เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ตาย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 
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
ขาดทุน 5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขาดทุนสิ
ขาดทุน 5,000
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะกลับหาสี่
โอ
นึกอันวันเขามาตรวจสุขภาพแขนเขาจะมาบวมมั้งเนี่ยจอเลือดจอขักจอเนี่ยหลอดทั้งผี
้
ดึงออกโยกเลย
หรือ คนหนึ่งแหงเป็นคนแบบอันญาตินั้นเข้มอยู่ เจเต้นตุบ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 มัวว่า เป็นความดันสูงหรือไม่กลัวเข็ม
อืมเสียงนี่
เนาะขอโทษ
เอา
หกลูกขยัน หกกับสองนี่ลูกขยันอีหลี
จะมันขัดเหนียวขันจะมองเดียว ว่าทำไมจะว่างานยามได้ก็ลืม
เต็งห้า
บ่เบิ่ง
นี่มองเดียวนี่
หกสิ
อืม
เอาหกมาเต็งสี่
มันมีไข่เดี๋ยวเสียไปอยู่
ติงห้า
หกสอง
เอาไปก็สวย
หาเยอะให้เนี่ยไอ้
หกสองกับห้าสอง เอามา
มันเวลา
สี่ห้าหกเลย เอาสินี่เก็บตำรวจ
บ่หรอกเปิด
เปิด
หกสองติงหกขักวอบาทนี่เจ้า
62อีกเลย
หกกับสองมันลูกขยัน
โอ้ 262มาดี
ปาดหากับซีโอมีตัวนี้
บ่
เรียบร้อยหกสองกับติงหกลูกขยันเจ้าวอบาท
โอ้ตาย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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อีหยังนะ
น่าเจเนาะ
เจ็ดแปดแม่น
หกสอง สักใบละสามใบบ่
หน่อยสามใบจังไหน ไปลงหกใบพุ่น ก็สิลดเดือนหน่อยเลย
เราต้องหาใบ ปฏิบัติอย่างนี้เนาะ
เออ
ยังพอว่าพอบัตรพอเบียงเด้
ลดเรื่องเครื่องตัวเครื่องมานี่ไหม
เออ
9 21 22 23 24 25 26
พริกเกลือบ่มี
8 29 30 เอาไป
เอาน้ำปลาเทใส่เลย
หืม
เออ
พันจะสื่อมันให้มัน
ถึงหกอีกหมื่นหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ลดความหวานในปาก
มันก็หวานในปาก
สิบ
ให้มันเปรี้ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันเป็น มันมันหวานอยู่ดิ
ก็อยู่บ้านจะซื้อมาเฮ็ดน้ำตา
อีกหมื่นหนึ่งกันมาเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสองเม็ดโอเค
เฮ็ด น้ำพริกหวานนั่นน่ะ ทีนี้มันเลย
โอ้คือถือคักเดียววะ
มันก่อน
ปาด
อืม
62
ถือหกสอง
62 กับแมนอัน62ก่อนกับแมนเด้อ
เอามาใส่สี่ห้าหกเนาะอ่า
ลูกขยัน
อืม
โอ้เจ๊ก็เฮ็ดกับมันเสีย เขียนเขาแรกอีกแล้ววะ
มันนี้มาดี
ว้าย
วันนี้มาดี
หกสอง
อืม
ขอหน่อยเด้อ
จ้ะ
หาใบนอ
บ่าวกับสาวเหม็นบ่าวม่วนจ้า
เอ็มซีป่ะ
จ้า
อืม
สี่ห้าหก
4 5 6
กักหกห้า
ตัวใดเนี่ยล่ะ
แมนมัดขึ้น
ตัวนี้
อ่า สี่ห้าหกกักหกห้า
อ่ะเปิด
เอามาใส่ตามเยี่ยมเอามาใส่ติ่งเยี่ยม
สี่ห้า
สองมันลูกขยัน
สี่ห้า
พกมาอีกแล้วสองตัว
สองมันลูกขยัน
เออ
สองมันลูกขยัน
สี่ห้าหกกักหกห้า
ตัวเก่าอีกแล้ว
ฉันกินแล้ว
เดี๋ยวนำให้เพิ่นเบิ่งสักวันเพิ่นสิว่าสามใบอีกคือเก่าน่ะ
เออ
หกใบ
หกใบ
เต็งสองอีก
เออเดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวสิว่าสามใบอีก
ไม่มีห้า
กักหกห้านะกักหกห้า
เกียร์สอง5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> เดี๋ยวสิว่าสามใบเนาะสิว่าอีก
โอ้ปกติกินแล้วเนี่ย
หกสูงเท่าไหร่ห้าใบ
ก็เอากระจายคนไปก่อนบ่าหาใบหน่อยๆบ่เป็นหยัง
โอ้
จ่ายของเพิ่นไปก่อน
โอ้
ของเพิ่นได้
ใจละลายคนเจ้านะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งสอง
จับขึ้นอยู่บ่ผ่าไฟ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้แล้วให้เลยแล้วเนาะ
สิบ ยังก็ไม่ต้องหกสองแต่
เอ้าเต็งสอง
เต็งสอง
เนี่ย
สี่ห้าหก
มีแต่ 62
โอ้ยเอาต้องหกสองมาสาม
แต่ว่าบ่แทง 62อะเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลูกขยัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มี62 ก็ได้ 62 เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
แต่ก็บ่ได้เงินนะ
ไม่ค่อย
30,000
อะไรเนี่ย
30,000 ครบแล้ว
ละครบละ
ห่วย
สามสี่ห้า
ต้อง36,000ปุ่นนะ
ก็ได้เดียว 6,000
แล้ว 30,000
เนี่ยคือว่า30,000ซะนะ
ก็เขาถิ่มให้เธอก็บ่เบิ่งนี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห่วยก็ถามว่าเท่าไหร่คันว่า 30,000ก็มันก็ต้องขาดอีก6,000
โอเค
อ้าวด้วย
โอ้ ตาย ถือแต่หกสองเอ๊ะสี่ห้าหกมันคือบ่มา จะเกี่ยวอะ
6 2
ตา
5 2
ขายหน้าเลย6 2 6เอียว ใส่หกสูง
No สะอึก
อันนี้เราหัวเข่าอยู่
ฮะ
มันมาสูดเจ้ามือแล้วมันสีมันสีเสื่อม
เอามาใส่หกสูงเลยนะหาสองอ่ะ
เออ
ใส่หกสูงเลยนั่นละอันละใส่หกสูงเลย
นี่วะ 1 2 3 4 5 6นะ
อันนี้ยังเนี่ย
กักหกเอียว
กากหกเอียวเตะลงหก
เนาะเปิดเลย
ฮะไม่ยากกว่า
บ่ลงสองดิ
บัว
โอ้ไม่พอได้เอาไปใส่ตำเลย
บ่สองก็หาแล้ววะ
หก
นั่นละ2 2 เมตรบาทในโลกขยัน
นั่น บ่ตัวเดียว
กักกับเลีย
บ่ลงสองติ
เอาละบาทเนี่ย
เออ ถือยังนะถือแต่เต็ง20,000
เออ
โอ้ยตายเก็บมัน6
หมื่นหนึ่งกับ 30,000
2อีกด้วย
ฮะ
แกเป็นโดนอีกแล้วมา
โอ้สองสามสี่ห้า
แล้วเสร็ จงานแล้วค่อยไปนะ
หก แปด
เดี๋ยว
เมื่อแรง
เก้าสิบ
จะมีเงิน
ค่อยไป
เพราะมันเป็นบริษัทเซเว่น
สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต้องบอกไอ้เปิดเลยเปิดไปแห่
หนึ่งสองสามสี่
สิเปิดเองดอกยัง
ลูกสาวอัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
บ่ได้ไป เปิดเซเว่น
โอเค
ตายฮะนะ
แต่ฮะนี่ลงบ่ถึงจะเทีย
ไฮโลจะได้คือมีแต่สองแต่ฮะนะ
เคยคือเหม็นมา
สองลูกขยัน
โอ้
ชัดเจนเนาะ
มาได้ใจอีกว่าสอง
เดี๋ยวแต่เจ้าจะเอามาแล้ว
เจ้ามันนะ
ไม่คอยก็ลงตามก้นอยู่หันแหละ
โอ
เออ้
ตาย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 
เออ
อืม
เจดอลลี่
6 2 1ทำนี่ล่ะ สามตำเนี่ยอันตรายเว้ยตาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นั่นละมั้ง
ทั้งหมด
ดูผ้าปาก
หาตามมันขอโทษ
พาปากเต็งต่ำ หาต่ำเก่าไปพาปากเต็งต่ำมาเลย
หยุดเปิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พาปากเต็งต่ำ
ไอ้เต็งตั้มแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารวมมานี่
อ่า เต็งต่ำนะ
เป็นสองตัว
อันนี้เต็งตั้มแม่นบ่
อืม
มาอยู่สาม
ว้าว
ผ่านออก6 3 2ไปเปิด
หามาไหม
สาม หกกับสองมันลูกขยันนะนั่นเรียบร้อย
หาซ่ามัน
ปากเต็งต่ำ
เต็ง
หก
11
หก
ห้า11
ถือเอียงมาเนี่ย
ก็ถือยังแล้ว
นี่ถือหกสองกับบ่มี
บ่ถึก
ถือแค่ตัวเต็งหกเนาะ
เต็งหกข่อยอ่ะ
เต็ง60,000
10,000เห็นบ่ข่อย
ตายฮะนะ คือเฮ็ดจังซี่นะ
เนาะ
พาออก11มา11อีหลิน 11บ่แม่นของข่อย
เออ
โอ
ออก11 6 4 เอียว
้ตายตาย
เออหกสี่เอียวนะ
ข่อยอ่าน 6 3 2โอ
เจ้ามือมาดี้
ตาย
ยเนาะ
ให้เจ๊กินแน่
สามสี่ห้าหกเจ็ด
กิโล
เจ๊สิได้มีเงินจ่าย
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
ก็จะได้ไปใบ
จะ
สี่ห้า
งัวได้จักหมู่
เมื่อกิน
หก
ไปใส่
ลูกค้าว่าลูกค้ากับเมียบ้านแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้
ไว้ขอค่ารถกลับบ้านเนี่ย
สิไปไล่งัวออกจากบ้านไปหาถุงหน้าแล้วบัดนี้
หันเจ้ามือที่สั้นแล้วนี่ขอค่ารถกลับบ้าน
เอาเด้อ
เออ
นี่นะครับ
เอาไปซื้อๆโลฉัน
เจ๊ได้ทุนนะบ่
โอ๊ย
เอาแล้วบัดคอยบู้เจ้าได้บ่
บ่ทันได้เสียจักเทื่อตั้งแต่มื้อนี้
บ่ เอาละว่าที่นี่
ไป ไป ไปแทงก็ได้
เอาได้อบัดเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ได้ก็บ่เสีย บูเบิ่ง
เออ
บูเบิ้งว่าฉัน
บูว่าซั่นเจ๊ยังให้ข่อย เอาคืนได้บ่เนี่ยเขาเจ้ายักไปข่อยจะดึงคืนเบิดบ่เนี่ย
เอาโอเคตามนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกสอง หกสูง เอาไปใช้ข่อยดึงคืนเบิด หรือว่าบ่ให้ดึงเจ๊
จง เรื่องให้ดึงโหลดน่ะ ไปให้ไปดึง อยากได้อะไรดึงไปเลยยัง
ทั้งหมดพาปาก เต็งต่ำ
สามเดียวเอาอยู่บ่
บ่สามเอียวตัวเดียว
นี่ของเรามีแต่นี่เอาไป
เอาหมดแต่นะเออนั่นแหละบ่แต่สามเอียว
กระปุ่น
ปากเต็งต่ำ
พาปากเต็งต่ำ
ตอนนี้เขาเต็กตามเขาเองรับไปใส่
เออพาปากเต็งต่ำนะ
อันนี้อยู่เต็งหก อยู่เต็งหกนะ
อืม
โตผ้าปากนะเอาไปอยู่ หกสูเอา62กับ63นี่อย่างละหกใบนอกนั้นเป็นหกสูง
อืม
รู้เรื่องนะ
โอเค
หกสูงแล้วก็63 62
อืม
ตัวหกไอ้ผ้าปาก
เปิดเด้
เปิดรถนะ
ภาพปาก
ปั๊บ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 
ผ้าปาก
เออ
ไม่มีเลย
บ่ถึกเดี๋ยวขอเสียได้เต็งตามนี่นะ
เรียงแบบที่นี่
ยังระบาด โอ้
ออกกล้องก่อน
ขี่ลายโห
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดเจ๊อย่างว่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอากินไปเจ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกินไปเจ้โอ้ยออก
โอ้
คัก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 
กี่ลายแล้ว
เนาะ ขี่ลายโห
5 2 2
ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอียวกับบ่มีว่านี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สองลูกขยันข่อยก็บ่ลงว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตามแนวได้ เนาะ
แปดเก้าสิบเอา
คักคัก
โอ้ยตำอย่างเดียวเนาะนี่ไหม
เอ้ยข่อยก็ลืมสองข่อยไปลงแต่62หาสองบ่ลง
เออ เอ
ลูกสองลูกขยัน
อย่ำลงบ่ออกย่ำออกบ่ลงมันนี่แหม
ลูกขยัน
อุตส่าห์
มาอยู่แล้วล่ะสองอ่ะข่อยลืมมัน
แล้ว
เมาก็แห้งแต่แม่งบ่มีเอียวจักตัวนี่ไหม
เออ ผ้าปากกับบ่ได้
ผ้าปากก็บ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปากแตก
เออ เลือดไหลซะซะ
นี่
เก็บลูกเก็บไป
ลูกขยันนี่
เอาไปไว้นี่ ใต้พัดลม
หกบอหรอกมาอันตราย622นี่662นี่ <laughs> เอ้ยหกหานะมันนี่ ใส่62เท่าไหร่เนี่ย หาไว้เด้อข่อยเติมใบหนึ่งเด้อ
ห้าใบ
อันมุนพัดลมมาให้มันตกเลยแล้วหายใจหามๆนะ
ใส่ 62ให้นะ
หกสูง
ใส่62 นะ
เราเสื่อมตาโตกเลย
อันนี้หกสอง
ตาโตกเวลาพิสูจน์ได้
สองสี่ห้า
สองลูกขยันละ
หมุนมาหมุนมาหมุนเจ้าเนี่ย
ทั้งหมด หกสูงเต็งหก บ่เอาจากแพงบ่เอานำหกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหกเพลงว่า
อ่า
ข่อยบ่หรอกข่อยสิไปยัก
มากิน
หกข่อยบ่ได้เต็งเลยเนาะ
สิกินซะ
ข่อยเต็งสองเนาะ
เออเขาใครเต็งหมด
เอามานี่เอามานี่ เจ้าเต็งหกแม่นบ่
20,000นะ
ของเพื่อนออกมาแล้วนะ
เออเป็น 30,000
อ๋อ
อืมเอามา
ตอนนี้มันหมด 30,000
เดี๋ยวอันนี้เด้อ
อืม
อืม
เอากักหกต่ำเนี่ย เอาเปิด
ไปกินเบียร์มา
เปิดกักหกต่ำหรือหกสองดีวะกักหกต่ำแล้วเอาเปิด
ลง ตีลงหกคือเก่า
เปิดเลย
หกสูงเต็งหก หกสูง
เอาละ2 2 เอ็ดบาทนี่ เอาละ
เอ๊
หกตามคนอีกคน 30,000
เอ อตายฮะนะ
หกตามเขา
กินไปรอดนะ
เย่กินไหม
เจ๊กินไป
กินเบียร์ 10,000
สองขยันอีหลีเนาะ
20,000
เต็งแต่สองเอาแล้วบัดนี้
30,000
30,000เป็น60,000ตัวไหนใจเนี่ยสองกัน 10,000 โอ้ตายวะทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขาดแต่ว่า นี่สองตัว
ที่หมด 30,000 โอ้60,000
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งสองอันนี้
มุนแม่พะโลมาให้เราหน่อยหนึ่ง
แปดเก้าสิบ อีก10,000
เจอแล้วเป็นดกว่าสองหัวมันมุนไหนแล้วตีมุนตีมัน
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พัดลมสารทางพ่อเธอ
โอ้ยตายให้รู้ไม่ได้สามกับสอง
เออ ดูสิ
โอ้ยอันนี้เนี่ย
อันนี้ได้อันนี้
อืม
ขาสโลง
อันได้
ว่าคือนะเจ๊เนาะเออเออ
ใต้ เออไป
ยังบ่แรงขามเปิดเด้เออเออ
ไปที่เกียรติ
กระดาษมันออกยังวะ
อืม
เกิดโลกเห็นโลกก็ถึงแล้วเขาก็ที่นั่ง
อกสี่เอียว
วันนี้เจแบบดีมาดี
<laughs> มันลงบอกลูกขยัน
บ่นี้บ่มีอะไรบาทนี่
อืม ห้ากับหก
บ่ทิมหรอกหกสอง ลูกขยัน
ขายครีม
อืม พาสองกับพาสาม ทั้งหมดเนี่ย ตำสองตำสามเด้อ
พาหลับมาตัดจ้ะ
ตำสองตำสามเอาวะ
เปิด
ไปดูสิ
เนี่ย ตำสองตำสาม
บ่เอาหรอกนี่
เออรับ
อ่านหกสี่เอียวเนี่ย
มาที่นี่มันจะออก
ตำ แยกไหมคะ
ไม่อยาก
ไม่แยก
652เลย 62กับ 653เลย
อย่าว่าจังซาน ตำสองตำสาม เออ
บอเลีย
ว่าแล้วว่าบ้านสิมีสี่
อีหยังวะ เออ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้เต็งข่อยอ่านหกสี่เอียว
โอ้ มีผู้ใดถือยังวะนี่
ไม่
บ่
โอ
ไม่มีใครถูก
้ตาย
ว่าเสียงมันบ่ได้ดิ้นหลายนะ
เออ
อ่านหกสี่เอียวมันมา 443เฉยคันข่อยอ่าน11 ยามใดมันมาจั่งซี้โลด
อืม คือเป็นจังซั่นเนาะ อืม
มา11 11ได้บ่หั่น
เจรันนี่กิน
เดี๋ยว
11 แต่ว่า11มันเป็นตัวจะลง
แยบ
แน่ ข่อยอ่านหกสี่เอียวมันมา6443
โอ้
โอ้อิหยังวะ
ลงหยังกับบ่ถือ
ข่อยบ่ถือจักเที่ย
เอาบ่นี่
อืม
เอาไปเดี๋ยวเนาะ
เอานะ
เออ
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวนะมันมีครูอีกเลย ใช่ให้ถูกนะ
เต็งได้เท่าไหร่
ก็ละหมื่นหนึ่งบาทกับ30,000
เต็งหก
อีกแห้ง5,000มันขึ้นมาอีก FC บอกว่าเจเบิ้ลเงินนะว่าสัตว์เริ่มใส่เหรอสัตว์
เต็งสี่สิ
ใส่มาด้วยจะ4
อืม
อ่ะ
ใบ
อ่า
หกสูง
ลงมาจากไหน
ตรงนี้แหละค่ะนี่
เอาซะ
ดังขึ้นหกกันคักแล้วกัน
643
เอามาละ ใส่หกสูง
ตามไปแล้วเนี่ยอันนี้หกใบเด้
เออเอาใส่หกสูงตัวเดียว
มาหกเอามาเต็งสี่ดูข่อยขายหก
เอาไป
ข่อยถามว่าเอาว่าเพิ่นว่าเอาเต็งสี่ไปเลยเออ
เออ เอาหกสูงมาดิ
อืม
หกสูงเอามานี่ โอ้หกสูงเอามาเอา
ยิบบโลฉัน <laughs> ยึกยักยึกยืนเลย
จังหวะ
3 3 4 6 4 3โอ้คือเก่าเลยเอาใส่3 4 5คันว่าขายหกละ มันมีสี่ตัวหนึ่ง
บ่เอาดอกสามสี่ห้า
หกสองตัว
หกสูงเต็งหก
สี่มีตัวหนึ่งละเรียบร้อย
กับห้าตัว
สี่
เรียบร้อยว่าข่อยบอกแล้วสี่ข่อยถามว่าเอาว่าเท่านั้นล่ะ
นั่นนี่
หกสูงเต็งหก
อืม
ตายโอ้ยโทษ
ได้อยู่ได้สี่หาจักหน่อย
เอาละสองก้อน
โอ้ถึงเต็ง40,000เนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ถึกแล้วมาเด้อมันเอ้ย
18
ถึกระบาดเนี่ย
18
เนี่ย
21 ใบ
ใส่หาสูง เอาว่าเนี่ยข่อยสิใส่หาสูง
ว่า
<laughs> มันเกิน
เมื่อเขากระจายพุ่นแล้วเราจะถึกกว่า
กระบาด จะบ่บอกก่อนเนาะหัวใจเป็นตัววะ เนาะ
เออสิใจต่อหนึ่งหรือสิใจสองต่อ
1 2 3 4 5 6
สิใจต่อหนึ่งหรือสองต่อ
7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 7 18
อืม
19 20 21
21
อืม
ผมก็จ่ายไปทางมันหน่อยไปเด้อ คือยากอยู่25,000เอาขึ้นไป1 2 3 4 5 6
เอา
โอ้กากได้เลย
7 8 9 10 1 2 3
บ่ได้ถือ
ได้แล้วเด้อถึงแล้ว
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
โอ้ยเขาลงอหย่างว่าบ่หันเนี่ยว่าลงหกตัวนี้
ขอบคุณจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000รวมทุน เอ้ย40,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ไม่ได้รวมทุน 40,000 สองดอก
12 13 14 15 16 17 18 19
อยากเป็นอยู่ติ
แยกซี่นะ11,000
20 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เอามาเต็งหก
12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค
ห่วย
เต็ง 40,000
สาม สามหมื่น้
โอ ได้ 30,000กับทุนตัวนี้
30,000
ไป
แกก็เกี่ยก็เอวเนี่ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ
แอลกอฮอล์
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ห้า
เดี๋ยว
หกก็มีสักก่อน เออเอาวะเนี่ย
อ้าว
เราจะพ่อได้ซื้อหรอวะ
แม่นบ่ได้บ่ แทงให้ถูกนะ ไม่ถูกก็เสียเงิน
ไปเทไหมเนี่ย ว่าไม่ใช่หรอว่า ทำคือ ถ้าพูดเองไป500บ่
ต้องซ้ำไหนล่ะ ไม่ต้องหลาย เดี๋ยวเสียเงิน
โลกสมัยคือกันล่ะ
มาเต็งหกมาเต็งสอง
ไม่อยากได้อะไร
เต็งหกมาเต็งสอง นั่นมาอยู่ต่ำสองกับต่ำสาม
มาผ่าดำสี่ห้าหก
หกสามบ่
เอาเบิดบ่ฮะ
หกใบ
เอาเบิด หกใบ
เอาเบิดนี่
แมน
ไปพาลำ
มาอยู่ต่ำสองต่ำสาม
นั่นแหละ
อ่า
ทั้งหมด4 5 6 9 6 5ตัวเดียว
4 5 6ถ้าเกินก็
ถ้าเกินก็6 สูง5 สูง
965นะ
เอาไว้ละว่าแล้วนะเดี๋ยวมันสิงง ครับ
ที่เหลือก็5 0กับ6สูง
4 5 6 9 6 5 เปิด
4 4 2จ้ะ
5 4 ยังมีสองอีกอยู่
5 4 2
อ่า
เลยเนี่ย
ถึกเดือดเด้อหกหกขายหกแล้วบ่มีเด้อหกเด้อ
อืม
หกบ่มีเด้อหาสูงบ่มีเด้อ
อันนี้กัก
ข่อยบ่เสียนะสรุปแล้วข่อยบ่เสียนะ
965
อัน
นี่เด้เสียตัวนี้เด้
นี้กัก6 5
เดี๋ยวก็ไปเสียให้เขาคือเก่า
บ่แม่นเดี๋ยว
กัก6 5
ตอน
หกใบ
เดี๋ยวตัวมันถึงนี่
หกใบโอเครู้เรื่องหกใบ
บ่ถือ
เนี่ยคอยเอากลับ
นี่
นี่ถือแค่นี้
คอย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
5 2
5 2
อย่าเข้า นี่หกใบเด้อ
คอยเอามาใส่ 4 5 6 มา
หกใบใบเนี่ยเจ๊คือกินไปก็จะเอาไปใส่สี่ห้าหกเลย
เฮ้ยเอา
มันจะอะไร
เฮ้ย
หกใบ
เอา4 5 6
อันนี้อันนึงเด้ออันนั้นข่อยเสียหกใบมันบ่โ
อืม
เอา 4 5 6 4 5 6
อเครู้เรื่อง
ให้คอยเฮ็ดให้เตะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
<laughs> เป็นบริการแต่เมื่อไหร่วะ
12 13 14 15 16 17 18ตัว
เออกระจายแค่นั้น
ที่นี่จะมึงก็กินไป
ก็หาสูงหกสูงกินไปจ้ะมึง
เออ เป็นบริการ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18ไป
หกกับว่า หาก็ เออ
สี่สอง 500
จ่ายให้เขา
ที่สองได้3,000รวมทุน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวข่อยจะตีออกให้เด้อ
สี่นะ
อันนี้ข่อยได้40,000รวมทุน
อืม
40,000รวมทุนอันนี้ได้หกใบเป็น36,000
76,000
36,000เป็น76,000
อืม
ได้ 76,000 76,000ตีออกนั่น12,000
หกหก
อืม
เหลือ64,000
64,000
จ่ายมา64,000
ก็
10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ
40,000 50,000
เมื่อไหร่ก็คือจ่ายสองอย่างเนาะ
สองสามสี่
อืมขนาดนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา64,000พอดีครบ
ถ้าไม่ได้ก็จ่าย
14,000โอเค
เรียบร้อย
อืม